เห็นไหมก็ลืมจะได้ <laughs> เดี๋ยวจะเก็บอันนี้ก่อนนะคะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ นุ่นก็จะมาทำคลิปเพื่อที่ว่าจะมาทำให้มันเสร็จสิ้นนะคะ ก็น่าจะเป็นชิ้นสุดท้ายแล้วที่นุ่นจะมาใส่นะคะ เพื่อป้องกันกระจกแตกนะคะ เป็นสัญญาณกันขโมย ในกรณีที่มีการสั่นสะเทือนของกระจกนะคะ หรือว่ามีใครที่แบบจะพยายามทุบกระจก ไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะมีเสียงดังขึ้นนะคะ 120 เดซิเบลค่ะ มันก็จะเป็นตัวอย่างเงี้ยที่เราสามารถเอาไป ติดที่ กระจกนะ แล้วมันเขียนว่า warning security system 24 hour นะคะ วันนี้นุ่นเนี่ยจะออกไปทานข้าวกับเพื่อน มันเป็นวัน Easter นะคะของที่สหรัฐอเมริกานะคะ เพื่อนนุ่นน่าจะมาแล้วล่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวนุ่นรีบติดตั้งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะรีบออกแล้วค่ะ เราก็สามารถใช้ ถ่านนะคะ เป็นถ่านก้อนเล็ก Triple A นะคะ ใส่ลงไป แล้วก็จะเปิด มันจะดังไหมอะ <laughs> กลัวมันดังจังเลย เนี่ยนะคะ มันจะมีแป๊บๆ เห็นไหม ทุกๆ 4 วินาทีนะคะ ติดอยู่ เดี๋ยวเราเอาไปติดกันเลยค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นุ่นขอปิดก่อนนะ เราก็จะใส่ 4 อันนะคะ นุ่นซื้อมา 4 อัน เพราะว่าเดี๋ยวว่าจะติดที่กระจกหน้าบ้านเนาะ เพราะว่าด้วยประตูของเราอะค่ะ มันเป็น ประตูของเรามันเป็นกระจกนะคะ โอ้ยรีบรีบรีบทำ คือจริงๆอะ คือนุ่นก็ควรจะทำตั้งแต่ ตอนกลางวันแล้วแหละ แต่พอดีว่ามัวแต่ จัดนู่นจัดนี่ทำความสะอาดบ้านอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็คิดว่าอันเนี้ยมันก็ง่ายๆค่ะ ก็แค่ใส่ถ่านแล้วก็ไปแปะแปะแปะไว้อะไรเงี้ยค่ะ คือ ที่บ้านนะคะมันคือถ้าเพื่อนๆสงสัยว่าเอ้ยทำไมนุ่นต้องมีระบบป้องกันความปลอดภัยมากมายขนาดนั้นนะคะ คือก็จะต้องบอกก่อนว่าคือตัวนุ่นเนี่ยเป็นคนที่ชอบดูพวกข่าวนะคะ แล้วก็ชอบดูพวกแบบหนัง investigation อะไรพวกเนี้ยค่ะ เป็นหนังแบบสืบสวนสอบสวน แล้วมันก็ทำให้ <laughs> เรามีความแบบระแวดระวังแบบนะ <laughs> กังวลอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยเอาความสบายใจดีกว่าค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเหมือนแบบเวลาเราดูข่าวเนาะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ใน area ของที่neighborhood ของนุ่นนะคะ แต่ว่านุ่นก็มีความรู้สึกว่าเราก็ป้องกันไว้ก็ดีนะ ปลอดภัยไว้ก่อนอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้นุ่นจะติดสติกเกอร์ไว้นะคะ ด้านหลัง อย่างนี้นะคะ เพื่อนเห็นหรือเปล่า มันอาจจะเป็นแสงสะท้อนนะ แล้วทีนี้ก็คือสัญญาณเนี่ย คือ <laughs> เอาจริงๆ คือนุ่นน่ะใช้ของหลายยี่ห้อค่ะ ใช้ของหลายบริษัท เพราะอะไร เพราะว่าคือบางทีเนี่ยมันเกิดการ error ขึ้นมานะคะ ระบบเนี่ยบริษัทไหน error เราก็ยังมี backup ที่จะสามารถใช้ได้อยู่เนาะ เพราะว่าบางทีอาจจะแบบบางบริษัทอาจจะเชื่อมต่อกับ Wi-Fi นะคะ บางบริษัทอาจจะเชื่อมต่อกับ ไฟนะคะ ซึ่งบางอันก็แบบมี backup ไปที่ cellular นะคะ คือมันก็แตกต่างกันไปค่ะ ไป เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ต้องย้ำก่อนนะคะว่า neighborhood นุ่นเนี่ยคือปลอดภัยมากๆ แต่ว่าเราด้วยความสบายใจนะคะ เพราะว่าบ้านของนุ่นเนี่ยมันเป็น 4 ชั้นด้วยกันนะคะ บางทีเนี่ยเราอาบน้ำอยู่ใช่ไหม แบบอยู่ชั้น 3เนี้ยค่ะ แล้วก็เปิดน้ำหรือไม่ก็เปิดเพลงอะไรเงี้ย บางทีเราก็ไม่รู้ไม่ได้ยินเสียงข้างล่างนะคะ นุ่นก็เลยชอบความสบายใจมากกว่าค่ะ หนึ่งก็คือนุ่นจะมี alarm นะคะสำหรับที่เป็นมอนิเตอร์ที่จะไปถ้าสมมติว่ามีการ break in ที่ทำให้สัญญาณมันดังขึ้นนะคะ มันก็จะส่งสัญญาณนะคะไปที่บริษัทนะ 24 ชั่วโมงที่ นุ่นต้องจ่ายรายเดือนนะคะ ก็จะจ่ายรายเดือนเพื่อที่จะได้มีคนคอย report ไปที่ตำรวจนะคะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นนะคะ บ้านนุ่นเนี่ยมันเป็นประตูกระจกนะคะ แล้วตรงนี้คือนุ่นก็ซื้อบ้านใหม่มาใช่ไหม แล้วไอ้เนี้ยล็อกเนี่ยมันก็เป็นแค่ล็อกอันเดียวแล้วนุ่นรู้สึกแบบมันเปราะบางมากเลยอะคือหนึ่งถ้าสมมติคนจะถีบเข้ามามันก็จะเปราะบางใช่ไหมคะสองก็คือถ้าสมมติคนทุบกระจก มันก็จะแบบมันก็จะมีเสียงแหละ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันอยู่หน้าบ้านอาจจะไม่มีใครที่จะแบบกล้าที่จะมาทุบกระจกขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าก็ด้วยความรอบคอบของเรานะคะ <laughs> ก็คืออันที่สองนุ่นก็ติดอันนี้ไว้นะคะ ถ้าเพื่อนๆติดตามชมดูคลิปนุ่นเนี่ย ก็จะเห็นว่าตัวนี้นุ่นติดตั้งไว้นะคะ แล้วก็ อันที่3นะคะ นุ่นก็ติดตั้งอันนี้ค่ะ door stop alarm นะคะ เราวางไว้ตรงนี้ถ้าสมมติว่ามีคนเปิดประตูเข้ามาหรือว่าเป็นถีบประตูเข้ามามันก็จะมาติดตรงนี้แล้วก็จะมีเสียงนะคะ ถ้าเพื่อนเห็นด้านบนนู้นอันนั้นก็จะเป็นสัญญาณการขโมยที่ถ้าสมมติว่ามีการเคลื่อนไหวนะคะเขาเรียกว่า motion นะ มันก็จะ pick up แล้วก็ ส่งสัญญาณไปที่ บริษัทเพื่อที่จะเรียกตำรวจนะคะ แล้วอันนี้ก็คืออันถัดมาก็คือเวลาเขาเรียกว่าอะไรอะเปิดประตูเนี่ยมันจะมีตัวนี้กับตัวนี้ใช่ไหมคะที่มันจะต้องอยู่คู่กัน ถ้าสมมุติว่ามีการเปิดประตูออกมาเนี่ยแยกออกจากกันและกัน มันก็จะทำให้เกิดเสียงดังขึ้นนะคะ ให้รู้ว่ามีคนเข้าบ้านหรือว่าในกรณีที่ มีการ break in เนาะเอาละค่ะแล้วนุ่นก็จะมาติด alarm นะคะ ติดตรงนี้2อันนะคะ ก็จะติดไปตรงไหนดีนะ ตรงไหนดีอะ คือตรงนี้แล้วกันเนาะ ติดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะติดตรงนี้ แล้วก็มีกล้องค่ะ แน่นอนว่ามีกล้องตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีกล้องข้างนอกด้วยเนาะ แล้วก็มี doorbell ที่เป็นวิดีโอ นะคะ ตอนนี้เลยค่ะ ก็จะมี doorbell ที่เพิ่งติดตั้งไปนะ แล้วก็ด้านบนนั้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ราคานุ่นก็จะมาติดตั้งนะคะ เพื่อป้องกันกระจก นะ นุ่นจะติดตั้งตรงนี้ละกัน เพราะว่าถ้าสมมติมีการสั่นนะ มันก็จะ ดังขึ้น ระดับ sensitive น้อยนะ กลัวตกใจอ่ะ อันนี้คือเปิด sensitive น้อยนะคะ แล้วมันก็จะมีไฟเนี่ย ปิ๊บปิ๊บปิ๊บทุกๆ4วินาที ส่วนอันที่2นะคะ เดี๋ยวนุ่นจะติดไว้ตรงประตูทางเข้า คือถ้ามีการถ้ากระจกแตกหรือมีการทุบกระจกขึ้นมา สัญญาณตัวนี้ก็จะดังนะคะ ไปตัวที่3ค่ะ ที่3นะคะ มันก็จะอยู่ในห้องนอนด้านล่างนะคะ เนี่ย ถ้าเพื่อนๆเข้ามานะ อันเนี้ยมันก็จะเป็น เห็นไหมคะว่ามันจะมี motion นะคะ ถ้าสมมุติว่าห้องเนี้ย ถ้าเรา set alarm ปุ๊บอะแล้วถ้าห้องเนี้ยมีการเคลื่อนไหวมี motion เนี่ย alarm ก็จะมีเสียงดังนะคะ แล้วนี้ค่ะก็คือหน้าต่างที่นุ่น จะติดอีกนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วตรงนี้มันก็จะมี alarm เช่นกัน ถ้าสมมุติว่าอันเนี้ยถูกเปิดออกอะไอ้ตัวนี้กับตัวนี้มันก็จะห่างจากกันใช่ไหมคะ แล้วมันก็จะ สัญญาณมันก็จะดังขึ้น ดังนั้นเดี๋ยวนุ่นจะมาติด เพราะว่าอันนี้เป็นกระจกนะคะ ที่แรกนุ่นก็คิดอยู่ว่าจะ ติดเป็นเหมือนกรงเขาเรียกอะไรนะ เหล็กดัดอะค่ะ แต่ว่าคือไม่ชอบเนาะ ไม่ชอบเหล็กดัด ก็มันจะดูอึดอัดเกินไปค่ะ ก็เลยจะเอาสัญญาณมาติด เพราะจริงๆแล้วอะคือมันก็มี2ขั้นแล้วใช่ไหมคะ ก็คือตัวนี้เนาะ แล้วก็มีตัวตรงนู้นนะคะ แล้วก็ <laughs> มีตรงนั้นด้วยนะเพราะจริงๆห้องนี้ไม่มีคนอยู่ไงคะ ก็เหมือนเป็นห้องแขกนะคะ ตอนนี้คือไม่มีแขกอยู่ก็จะมีพวกสัญญาณกันขโมยเนาะ เราก็จะมาติดเนาะ คือตรงนี้ถ้าสมมติว่าเขาจะแบบทุบกระจกตรงนี้ก็จะสามารถสะเทือนมาที่กระจกตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าเขาจะแบบทุบตรงนี้แล้วก็กระโดดเข้ามาก็แล้วแต่ เพราะว่าเราก็จะมี สัญญาณกันขโมยตัวอื่นนะคะ ที่จะช่วย อยู่เนาะ เราจะติดตรงไหนดีอะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ก็จะเห็นแป๊บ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 ใช่ไหมคะ จะเป็นไฟเนาะ เรียบร้อยนะคะ แล้วตอนนี้ค่ะก็มีอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่จะต้องทำให้เสร็จนะ ต้องรีบแล้วค่ะ เพราะว่าจองร้านอาหารไว้ประมาณ 6 โมงเย็นนะคะ ก็ใกล้จะถึงเวลาแล้วค่ะ เดี๋ยวนี่ค่ะจะต้องปีนขึ้นไปข้างบนนู้นนะคะ เพื่อเปลี่ยนแบตเตอรี่นะคะ ก็ไวมากนะคะ มันก็เหมือนเป็นการที่จะแบบป้องกันไว้ก่อนเนาะ ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ อย่างนั้นวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะไปแล้วค่ะ ก็เอารถออกมา เรียบร้อยแล้วนะ คือจริงๆก็ไม่ได้ล้างรถมา <laughs> สักระยะหนึ่งแล้วค่ะ เอาละค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ